SCG EXPRESS ส่งพัสดุด่วน มาตรฐานการทำงานแบบญี่ปุ่น ใส่ใจพัสดุของลูกค้า เสมือนแม่แมวคาบลูกแมวไว้อย่างทนุถนอม และเป็นช่องทางรองรับตลาดอีคอมเมิร์ซที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง SCG EXPRESS พร้อมด้วยบริการหลากหลายรูปแบบ บริการส่งพัสดุด่วนถึงบ้าน บริการเก็บเงินปลายทาง บริการส่งพัสดุแบบควบคุมอุณหภูมิ รวมไปถึงการให้บริการจัดส่งพัสดุจากสวนหรือฟาร์ม ส่งถึงมือผู้รับโดยตรง ซึ่งจะช่วยยกระดับเกษตรกรไทย และลดความยุ่งยากของพ่อค้าคนกลาง SCG EXPRESS มุ่งมั่นการให้บริการ นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เน้นคุณภาพ และสะดวกรวดเร็ว อีกทั้งยังขยายเครือข่ายการให้บริการอย่างไม่หยุดยั้ง จากไวรัลคลิปดังที่ถูกส่งต่อไปกว่าล้านวิว พนักงานส่งของ SCG EXPRESS ได้รับการยอมรับด้านคุณภาพ สร้างความประทับใจ โดยเราจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไป SCG EXPRESS